ดูกรเสลพราหมณ์ท่านอ้อนวอนกล่าวกับเราว่า พระองค์ควรจะเป็นพระราชา ดังนี้ ขอท่านจงมีความขวนขวายน้อยในข้อนี้เถิด เราเป็นพระราชา และเมื่อเป็นพระราชา อุปมาว่าพระราชาอื่นทรงปกครองร้อยโยชน์บ้าง พันโยชน์บ้าง แม้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ทรงปกครองเพียงแผ่นดินมีมหาสมุทรสี่เป็นขอบเขต แต่เรามิได้มีขอบเขตจำกัดเลย คือเราเป็นพระราชาโดยธรรม ไม่มีพระราชาอื่นยิ่งกว่า ปกครองโลกธาตุอันหาประมาณมิได้ โดยส่วนขวางตั้งแต่ภวัคคะพรหมลงมาถึงอเวจีเป็นที่สุด ก็สัตว์ทั้งหลายต่างด้วยไม่มีเท้า มีเท้าสองเป็นต้น มีประมาณเพียงใด เราเป็นผู้เลิศกว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่มีใครๆ มีส่วนเปรียบด้วยศีล หรือด้วยวิมุตติญาณทัศนะของเรา เรานั้นแหลเป็นพระราชาโดยธรรมที่ยอดเยี่ยม หมุนล้อธรรม อันต่างด้วยสติปัฏฐานสี่เป็นต้นที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เราได้หมุนล้ออำนาจว่า นี้ท่านจงละ นี้ท่านจงเข้าถึงอยู่ หรือหมุนล้อธรรมด้วยปริยัติธรรมเป็นต้นว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็นี้แหลคือทุกขอริยสัจ ดูก่อนพราหมณ์ สิ่งที่ควรรู้ยิ่ง เรารู้ยิ่งแล้ว สิ่งที่ควรเจริญ เราเจริญแล้ว สิ่งที่ควรละ เราละได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นพระพุทธเจ้า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านจงกำจัดความสงสัยในเรา จงน้อมใจเชื่อเถิด การได้เห็นพระสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเนืองเนืองเป็นการได้ยาก ความปรากฏแห่งพระสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเนืองเนืองเป็นการหาได้ยากในโลกแล ดูก่อนพราหมณ์ เราเป็นพระสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เชือดลูกศรไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นผู้ประเสริฐไม่มีใครเปรียบ ย่ำยีเสียซึ่งมารและเสนาแห่งมาร ทำข้าศึกทั้งปวงให้อยู่ในอำนาจ ไม่มีภัย แต่ที่ไหนๆบันเทิงใจอยู่
เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสด้วยประการดังนี้แล้ว เสละพราหมณ์เกิดความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า ในทันทีนั้นเป็นผู้มุ่งต่อบรรพชาจึงกล่าวต่อเหล่าศิษย์ว่า หากใครต้องการบวชขอให้ติดตามตน ส่วนผู้ไม่ประสงค์จะบวชก็ให้อยู่ตามเดิม แต่มานพเหล่านั้นทั้งหมดก็พร้อมใจจะบวชด้วยเช่นกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงประทานบรรพชาแก่เสลพราหมณ์และคณะด้วยคำว่า เอหิภิกขุทำให้ทั้งหมดได้